สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile ไอ ที นะครับ อ่ะเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่อง เอ หนึ่งสี่สองห้า นะครับ เป็น MacBook Pro Retina รุ่นแรกนะครับ รุ่นปี สองพันสิบสอง มาในอาการนะครับ เปิดไม่ติดชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ไฟเขียวส้มไม่มีเลยนะครับ เขียวส้มดูตรงไหนนะครับ เขียวส้มเนี่ยดูตรงสายชาร์จนะครับผม สายชาร์จพอร์ต MagSafe นะครับ จะเป็นตัวนี้ เห็นรูตรงกลางนี่ไหมฮะ ตรงนี้ครับคือเป็นไฟสถานะ ที่จะโชว์ว่าเครื่องนะครับ ชาร์จไฟเข้าหรือยังนะครับ ตัว ตัวไฟสถานะบนตัวอะแดปเตอร์นะครับ จะ ไม่ได้ขึ้น ตรงกับสายอย่างเดียวนะครับ เวลาไฟไม่ติดเนี่ย มันจะขึ้นตรงกับบอร์ดด้วยนะครับ เพราะว่าบอร์ดเนี่ยเป็น เป็น ตัวที่ส่งคำสั่งไฟนะครับ ไปเปิดหลอดไฟเนี่ยคืออยู่ในตัวเมนบอร์ดนะครับ <coughs> อ่ะ ก็อาการในอาการนะครับ เวลาเราเสียบ เสียบไปแล้วเนี่ย คือไฟมันจะไม่ขึ้นเลยนะฮะ ขออนุญาตนะครับ หาสายชาร์จก่อน ไฟมันจะไม่ขึ้นนะครับ ก็เสียบไปมันจะเป็นแบบนี้นะครับ คือไม่มีไฟสถานะอะไรเลยนะครับ ถ้า เครื่องมันเปิดติดใช้งานได้เนี่ย ไฟมันต้องขึ้นแบบนี้นะครับ สีเขียวแล้วก็ตัดส้มนะครับ พอชาร์จเต็มแล้วเนี่ย คือไฟตรงนี้มันจะกลายเป็นสีเขียว ก่อนหน้านี้นะครับ มันก็ไฟไม่ขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา บอกจุดเสียกันนะครับ ว่าควรดูตรงไหนอะไรยังไงนะครับ อันนี้เป็นหน้าตาตัวเมนบอร์ดนะฮะ จุดแรกเลยนะครับ ไฟเนี่ย ต้องมีไฟอะไรบ้างนะครับ ถึงจะ ตัว ไฟเขียวส้มจะขึ้นนะครับ จุดแรกเลยที่ต้องเช็คเนี่ยก็คือเช็คในส่วนของตัวไฟแบตนะครับ หรือว่าชุดชาร์จนะครับ ก็คือคอยตัวนี้นะครับ ว่า มีไฟเข้ามาไหมนะครับ มีไฟ สิบแปด เข้ามาไหม นะครับ จุดนี้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ด้านบนนี้นะครับ จะเป็น ลายไฟ สามจุดสี่สอง นะครับ เป็นลายไฟที่ส่งเข้าในตัว เอส เอ็ม ซี นะครับ ตรงนี้ก็ต้องมีไฟด้วยนะครับ ถ้าสองตัวนี้นะครับ มีไฟแล้ว แต่ว่า สามโวลต์ ห้าโวลต์ไม่มานะครับ ตัวนี้เป็น คอย ห้าโวลต์นะครับ แล้วก็ตัวเล็กนี่จะเป็นคอย สามโวลต์นะครับ ถ้าสองตัวนี้ยังไม่มานะครับ แล้วก็ไฟเขียวส้มยังไม่ขึ้นเนี่ย ให้ไปดูในส่วนของตัว เอส เอ็ม ซี นะครับ เอส เอ็ม ซี ตัวไหนนะครับ เอส เอ็ม ซี คือตัวนี้ นี่ บนเม็ดก็จะมีตัวอักษรเขียนอยู่นะครับ เป็นเบอร์ เก้าแปดศูนย์ วาย เอฟ ซี นะครับ ตัวนี้คือตัว เอส เอ็ม ซี นะครับ เอส เอ็ม ซี เนี่ยก็จะคอยส่งคำสั่ง ไม่ว่าจะเป็นตัวชิปชาร์จเองนะครับ หรือว่าจะเป็นหลอดไฟทุกดวงนะครับ บนตัวเมนบอร์ดนะครับ ก็มาจาก เอส เอ็ม ซี หมดเลย หรือว่า Enable ของต่างๆนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้ว่า สามโวลต์ ห้าโวลต์ยังไม่ออกเนี่ย เพราะว่ามันรอ Enable จากตัว เอส เอ็ม ซี อยู่นะครับ มันมีเหตุก็คือไฟเขียวส้มไม่ขึ้นเนี่ย ก็คือ เอส เอ็ม ซี เนี่ยมันยังทำงานผิดปกตินะครับ ตัวเครื่องเนี่ยมันก็เลยไม่ติด Enable ของ สามโวลต์ ห้าโวลต์ มันก็ไม่มาด้วยนะครับ อ่ะ ทีนี้เราจะทำยังไงให้มันกลับมาใช้งานได้นะครับ ก็ต้องทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเม็ด เอส เอ็ม ซี ตรงนี้นะครับ หน้าตาของตัวเม็ด เอส เอ็ม ซี เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ใต้ท้องของมันเนี่ยก็จะมีตะกั่วนะครับ อ่า ขาตะกั่วนะครับแบบนี้ วิธีทำการถอดเปลี่ยนนะครับ ก็ใช้เป็น Hot Air นะครับ Hot Air ก็หน้าตาอย่างนี้นะครับ ใช้ Hot Air เป่า เป่าตัว เอส เอ็ม ซี ออกนะครับ แล้วก็รีบอลขาตัวใหม่เม็ดใหม่นะครับ แล้วก็ทำการวางใส่เข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็มาเทสกันนะครับว่า มันจะสามารถกลับมาใช้งานได้ไหมนะครับ ในการที่ชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ส่วนมากแล้วอาการนี้นะครับ ก็เจอในส่วนของตัว เอส เอ็ม ซี นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็เขียวส้มขึ้นแล้วนะครับ กระแสก็ขึ้นมา ศูนย์จุดสี่ แล้วนะครับ อันนี้เครื่องก็เปิดติดแล้ว ตัว ซี พี ยู ก็ร้อนๆอุ่นๆแล้วนะครับ เนี่ย ตัว ซี พี ยู ก็ร้อนๆอุ่นๆแล้วนะฮะ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่เสียงก็ผมจะไม่เสียบสายทิ้งไว้นะครับ เพราะว่ากันมันร้อนเกินนะครับ ทำให้ตัว ซี พี ยู มันเสีย ถ้าท่านไหนนะครับที่มีเจออาการแบบนี้นะครับ เอ่อ เจออาการไฟเขียวส้มไม่ขึ้นเนี่ย ถ้าลองเปลี่ยนอะแดปเตอร์ดูแล้วนะครับ หรือว่าลองเปลี่ยนแบตดูแล้วเนี่ย ไม่หายนะครับ ก็ลองแก้ตามวิธีที่ผมบอกนะครับ ก็คือดูในส่วนของตัว เอส เอ็ม ซี นะครับ เป็นตัว Enable ทุกอย่างนะครับ หลอดไฟทุกดวง Enable คำสั่งชิปต่างๆนะครับ ก็อยู่ในตัวนี้นะครับ จริงๆก็เป็นเกือบทุกบอร์ดนะครับ คำสั่งของตัว เอส เอ็ม ซี เนี่ย วงจรจะคล้ายๆกันเลย ไม่ว่าจะเป็น MacBook Pro MacBook Air นะครับ ถ้าเจออาการเนี้ยก็ลองโฟกัสไปที่นั่นดูก่อนก็ได้ครับ ถ้า ลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีเครื่องเอ่อเปิดไม่ติดนะครับ ก็สามารถส่งเข้ามาให้ทางร้านซ่อมได้นะครับ ทางร้านเนี่ยก็ มีอยู่ทั้งหมด ห้า สาขานะครับ มีที่ Mega Bangna นะครับ Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าวนะครับ The Mall บางกะปิ แล้วก็ที่สำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเวศนะครับ แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับ สามารถเข้าไปดูบนหน้าเว็บไซต์ Smile IT Service ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับช่างเป้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้านะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ